เมื่อกี้นี้ผมขอโทษนะครับ ที่เข้าไปขัดจังหวะตอนคุณโมย่าคุยธุระอยู่
ไม่ต้องขอโทษเลย ดีแล้ว
ครับ
แล้วมีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
เอ้า ต้องมีสิ ไม่งั้นจะมาหาฉันทำไม บอกมาเลยว่ามีอะไร
คุณโมย่า จะให้บอกจริงๆนะครับ
อืม
ให้บอกจริงๆนะครับ
ก็ใช่ไง
ถ้าผมบอกแล้ว คุณจะโกรธหรือเปล่าครับ
ถ้าไม่บอกอาจจะโกรธ
เออ เออ
โกรธแล้วทำให้ฉันเสียเวลาไม่มีเหตุผล
อ๋อผมเป็นห่วงคุณโมย่าครับ ผม ไม่อยากให้คุณโมย่าคลาดสายตาไปไหน ผมเป็นห่วงกลัวคุณเป็นอันตรายครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันบอกแล้วไงว่าอยู่ที่เนี่ย ฉันดูแลตัวเองได้
ห้ามผมไม่ให้เป็นห่วงคุณไม่ได้หรอกครับ
แต่ฉันต้องห้าม
ทำไมอะครับ
ฉันไม่
ไม่อะไรครับ ไม่อะไร
พี่ทะเลคุณหมอย่าเล่นบอลกันไหมคะ
โอ้
โอ๊ยระวังค่ะ
ยเกือบล้มแน่
ชวนเล่นว่าวไม่ใช่มาหมุน
อ้าวเหรอ เอาสิ อืม
สนุกใหญ่เลยนะ มีเพื่อนแล้วว่าสิเราว่า
พี่ทะเลจะสอบปูม้าอ่านหนังสือแทนคุณโมย่าด้วยล่ะ
หุย ลืมไปเลยอะค่ะ ขอโทษทีนะช่วงนี้ยุ่งยุ่ง เอ๊เดี๋ยวนะ นี่แอบเล่นมุกว่าพี่ทางอ้อมใช่ไหม ที่พี่ลืมสอนหนังสือเราอะ
ไม่ได้มุกพี่ทะเลจะสอบปูม้าจริงๆ
จริงเหรอ
ใช่ครับ คือ ผมอยากช่วยครับ คุณโมย่าจะได้ทำงานเต็มที่ ส่วน เรื่องเจ้าตัวเล็กไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมดูแลให้เองครับ ไปสิ ไปเร็ว อ่ะหยิบขึ้นมานะ หนึ่งสองสาม
ว้า
วิ่งเล
ว
ย
ไปแล้วนะ
เร็วค่อยๆปล่อย วิ่งกลับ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 
คุณกรณ์
ไปเลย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 
ความรู้สึกมันโกหกกันไม่ได้ ความไว้ใจฉันมีให้เธอ